สวัสดีครับวันนี้เจอกับช่างเคแล้วนะครับจากร้านคลีนิคเครื่องดนตรีนะครับ วันนี้ จะมา ขัดนิ้วคลาริเนตนะครับที่เป็น ชุบเงินนะครับโดยใช้ น้ำยา Silver Polish นะครับน้ำยาขัดเครื่องเงินนะครับ เนี่ยครับสภาพ คีย์ที่เราใช้มานานๆนะครับ กับเครื่องเงินมันจะเป็นมีคราบดำๆอย่างนี้ครับถ้าเกิดเราไม่ได้ เช็ดทำความสะอาดบ่อยๆนะครับจะมีคราบดำๆแบบนี้นะครับ ลองดูด้านซ้ายด้านขวานะครับมันจะมีคราบดำๆนะครับดำมากดำน้อยแล้วแต่ อายุของมันนะครับที่ใช้มานานแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราก็เอาน้ำยา Silver นะครับ เราทาที่เอาลงที่ผ้านะครับแล้วก็ถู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 เช็ดเช็ดนะครับ ตอนนี้เราใช้ผ้าสำลีนะครับหรือยิ่งผ้าที่ไม่มีขนได้มันยิ่งดีนะครับผ้าสำลีผ้านุ่มๆนะครับ ใช้ขัดนะครับ ตรงนี้ก็จะใช้เวลานิดนึงครับ ขัดเช็ดไปเรื่อยนะครับ ถ้าตรงไหนที่มันมีคราบ ที่มันฝังแน่นที่มันเอาออกยากก็เพิ่มน้ำยาได้ครับเพิ่มน้ำยาเข้าไปอีกนะครับ นี่ครับ นะครับเริ่มเงาแล้วนะครับเริ่มเงาแล้ว อันนี้เติมน้ำยานะครับขัดอีก ขัดต่อไปเรื่อยๆนะครับขัดต่อไปนะครับ ทุกซอกทุกมุมนะครับ ค่อยๆถูอย่างใจเย็นๆไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ขั้นตอนนี้พวกนี้จะเสียเวลาเยอะนะครับการ เช็ดทำความสะอาด นะครับจะหยดลงที่ผ้านะครับแล้วก็ไปเช็ดน้ำยา ออกให้หมดเลยครับ เช็ด ตามสันตามขอบนะครับเช็ดให้หมดเลยครับ นี่ครับใกล้สะอาดแล้วครับ นี่ตามซอกก็จะใช้ผ้าดึงนะครับซอกที่ว่า ขัดด้วยธรรมดาไม่ถึงก็จะใช้ผ้าดึงนะครับ มันจะเข้าตามซอกได้ง่ายนะครับ ขัดพวกนี้ก็ต้องระวังนวมด้วยนะครับ อย่าไปโดนนวมมันมากนะครับเดี๋ยวนวมจะขาดนะครับ เสร็จแล้วก็ต้องใช้ผ้า ผืนที่2นะครับ ที่สะอาดนะครับ ที่ไม่ชุบน้ำยานะครับมาเช็ดนะครับเดี๋ยวนะครับหลังจากนี้นะครับ เนี่ยครับตอนนี้ใช้ผ้าผืนที่2แล้วนะครับผ้าที่สะอาดนะครับ เช็ด เก็บคราบน้ำยาอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยสังเกตดูว่าเราจะรู้ได้ไงว่าคราบน้ำยามันไม่มีแล้วนะสังเกตดูว่าที่ผ้ามันจะไม่ดำแล้วนะครับ มันจะไม่มีคราบดำนะครับเราเช็ดจะไม่มีคราบดำที่ผ้านะครับนั่นหมายถึงว่าน้ำยามันจะไม่มีแล้ว มันจะออกไปหมดแล้ว เงาแล้วนะครับ เริ่มเงาเหมือนของใหม่แล้วนะครับนี่ครับ เงาแล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับมันไม่โฟกัสนะครับ ไม่โฟกัสนะครับ นะครับ นะครับมันจะเห็นว่ามันใสขึ้นเยอะเลยครับใสกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยครับ สวยงามขึ้นแล้วครับ นี่ครับ การขัดเครื่องเงินนะครับดูนะครับ นี่ขัดเสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับผมงั้นขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับวิธีการขัดเครื่องเงินนะครับด้วย น้ำยา Silver Polish นะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ